ผมสวัสดีนะครับที่ตรงนี้เล่นโนเพื่อนเนี่ยวันนี้ เนี่ยกูจะไปเล่นโนเวอร์ชันเก่าคือ เมื่อ2 ปีที่แล้วก็คือดอลบนั่นเอง ถ้าคุณอยากเล่นคุณก็กดไปที่เพย์โรงแรม ก็นี่ ตรงนี้เลย hotel ลบเนี่ยแล้วคุณก็กด save ได้เลย นี่ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะนี่เราจะมาเล่นดอลบกันนะครับพี่น้อง โอเค ไม่
มัน วะ
ไม่ติดประเทศเนี่ย อืม
นี่ดูแบบเก่าเก่ากึกเลย ได้ไฟแช็กมาด้วย
ดูโคม ดูโคมเด็ด โคมอ่ะ
คมแบบตำนาน เออใช่แล้วก็ ในเวอร์ชั่นเก่าอ่ะรัสจะมาเร็วกว่าเวอร์ชั่นใหม่อะ
อืม
แต่ว่าข้อดีของเวอร์ชันเก่าก็คือเราเปิดประตูโง่ๆไปเลยเราไม่ต้องแบบไปนั่งนับเลขเลย เพราะมันจะไม่มี dupe
เออ อีกแล้ว
โอ้
นี่ไงไม่เจอกุญแจแล้ว
วันแบบวันนี้แต่งตัวแบบไม่เหมือนเดิมแบบ อย่าไปสนใจเลยแค่แบบ เออ <laughs> แค่ไม่ได้เป็น furry เฉยๆนี่นี่ไม่มีอะไรโอ้โหนึกว่าห้องสมุด
มันไงแม่งไฟกระพริบแล้วเตรียมสปอน
เฮ้ย
อ่าโอเคอีซี่
โอ้ อุ้ยห้องนี้มีของ
โอ้ยไปแช็คโอ้ยโอ้ยไปแช็คไปแช็คกูเลย
ไปจุดกระบุ โอ้ย jump scare รอบนี้ไม่กลัวเพราะมีเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยโทรห้องนี้ไม่ถูกลบไปแล้ว
เฮ้ย ห้อง ห้องสมุดในตำนาน แล้วมันก็จะมีห้องท่อด้วย
ใช่ เออห้องท่อ แต่มันชอบพักที่นะก็เลยเอาออกไป
ห้องสมุดในตำ อ้าววิเนีย
อยู่
อันนี้ไง
ตอนนั้น
เสียงเข้าหรือเปล่า
ตอนนั้นแม่งเด็กข้างบ้านตะโกนแม่ง แม่งไม่ได้นอนเลย
โอ้ เวอร์ชั่นเก่าคือรัดมาเร็วมาก
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้เขาปรับ เฮ้ย หลังตู้ก็ซ่อนได้วะ
โคตรคูลว่ะ
เฮ้ยดูดิ เออไม่ได้
สักพักรัชวิ่งมา ถ้าไฟกระพริบปลอมมันจะกระพริบแป๊บเดียว เปล่า
บัสไม่น้องคุกขาด
เหรอวะ ตอนนั้นเคยตายเพราะรัดไปครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นมันเป็นแค่อุบัติเหตุเลย
ใช่เราไม่ได้ตายเพราะรัดเราแค่ลื่นกล้วยตาย ในเวอร์ชั่นเก่าถ้าเกิดห้องกระพริบแล้วก็มีตาซีรัชจะไม่มา แต่ถ้าเป็นปัจจุบันก็คือมาอยู่ดี
ใช่ อืม นี่ มีมาทั้งซีแบบเก่า
ซีแบบแอนิเมชันในตำนานเนี่ย
โอ้ตัว
แอนิเมชันยังเขียนชื่ออยู่เลย
ตัวรำสี
โอ้มือน่ากลัวมากโอ้โห โอ้โหเสียงกรี๊ด โอ้เสียวตูดมาก เสียวตูดมาก
โอ้
ประเทศไทย
หนังสือดูดิ
โอ้ เลย โอ้โหแอนิเมชันโอ้โหโอ้โหนำแอนิเมชันในตำนานโอ้โหไฟกระพริบด้วยโอ้ตา
ด้วย ไอ้ก็เกลียดโอเค เดี๋ยวไม่เหลือทำมันไม่หยุด มาส่ง ข้อความข้างหลัง
มันมีคนบอกเวลามันแบบ ใกล้ๆเราเราต้องแบบ อยู่เฉยๆหรือเปล่าวะ ตอนนั้นเดินสะดุด แล้วทีนี้มันก็วิ่งมาหาเลย มันไม่ได้วิ่งมาหามันเดินมาหาเหมือนมันรู้อ่ะ เหมือนมันรู้แต่แกล้งโง่อะ เออถ้าเกิดวินนี่ได้รหัสครบแล้วอย่าเพิ่งเปิดประตูนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนมันตบไอ้ยเดี๋ยวโดนมันอากาศตูด
คนนั้นก็น่าจะยังเลยนะว้าว
มันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว เร็วเร็วเร็วรีบขึ้นไป เสียวตูดมาก จริงเสียงสมุดแถวนี้วะ ไงเจออีกหนึ่ง safe zone 3 4โอเคครบ
5 4 4 5 5 4 5 5 6
5 6เลยนี้
7
ได้ยัง
ไม่ใช่
Yo soy Luigi, mamma mia, Luigi.exe, soy amigo de Mario
ไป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  Let's go
ที่ โอ้
ต้องมีเพื่อนถึงจะผ่านเอ้ยห้องท่อในตำนาน
เฮ้ย ท่อปีศาจ
วันนี้เราจะมาเป็น impostor วันที่สองของการเป็น impostor
เฮ้ยท่อปีศาจ อ๋
โอ้ย เออไม่ได้
อ
โอ้โหโคตรแย่ถ้าเกิดเผลอเก็บวิตามินโห มาดูกันว่า
อืม
เราเล่นเวอร์ชั่นเก่าเราจะสามารถไปถึงห้อง100ได้หรือไม่
เอ็มมาได้เจอแล้วนะน้อง อ่าฮะ อ่า
อีกแล้ว
เหรอวะ
ก็โอเคเอาไปเลย
อีกนะ ที่ริว
โอ้อีกแล้ว มาช้ากว่าเดิม
เลยนะเว้ย ตาย
อ้าว Alone อีกแล้วเหมือนใน The Mine เลยอ่ะ เหมือนใน The Mine เลยอ่ะทำไมวินนี่ถึงออกตู้เร็วจังเลยอ่ะ
เนี่ยที่ ที่ ที่ไอ้นั้นที่ จะโซ่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เกือบ
เหมือนห้องข้างหน้ามันเหมือนจะเป็นห้อง ทางยาว
อืม
นะ
เอา
อีก
โอ้ย โอ
เฮ้ยห้อง
้ย เอาว่ะเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าอาจจะตาย <laughs> โอ้น่าจะเจอซีกหรือเปล่าวะเอ้าไม่กดเข้าตู้ทำไมเนี่ยมองไม่เห็นเลย โอ้ ทำไมได้ยินเสียงไฟกระพริบ
เออ
อ๋อซีกซีก อยู่ไหนวะเนี่ยประตูอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย ทางนึงอีกทางนึงอีกทางนึง
โอ้ยโอ้ยไอ้ตัวคีมันเร็วจังวะ
อีกทางนึงโห
เฮ้ยโดนสคีกัดสองรอบเลย
ลองเลยลอง โอ้ย
โอ้ยสคีมันกัดเร็วเกิน โอ้ เออ
เล่นใหม่ไหม
เอาจริงดิ
ไม่รู้
หรือว่าเราจบคลิปแค่นี้หรือว่าเราจะเล่นต่อ
ไม่รู้